ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ วันนี้ป๊อปจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ บอนสีฮองเฮานะคะ ที่ป๊อปได้ทำคลิปนะคะลงไปเนาะ คลิปที่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะก็เป็นระยะเวลานะคะ ประมาณ 2 เดือนได้แล้วนะคะ ทุกคนบอนสีฮองเฮาของป๊อปเนี่ยก็เริ่มที่จะ โตขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยจากที่ตอนแรกนะคะ มีแค่1ใบเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มจะเป็นทรงพุ่มแล้วนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขามีหน่อหรือยัง ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เข้าฤดูหนาวใช่ไหมคะ บอนสีก็หลักๆส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเลี้ยงนอกตู้ใช่ไหม เขาก็จะมีการหยุดการเจริญเติบโต แต่ทีเนี้ยเราก็มีวิธีการช่วยเขาก็โดยการ มีถาดรองน้ำให้นะคะ แต่ถึงเราจะมีถาดรองน้ำให้ก็ใช่ว่าบางต้นจะไม่ยุบนะคะทุกคน ก็จะมีบางต้นที่เริ่มยุบไปบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับ ใครที่อนุบาลบอนตั้งแต่ก็คือได้มาต้นเล็กๆใช่ไหม ถ้าเป็นบอนที่ได้มาต้นเล็กๆเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยยุบนะคะ อย่างฮองเฮาของป๊อปนี่ก็คือเริ่มโตขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะโตช้าต่างกับตอนที่หน้าฝนนะคะทุกคน ตอนช่วงหน้าฝนเนี่ย จะโตเร็วกว่านะคะ ป๊อปก็ปลูกตามวิธีของป๊อปนะคะ ดินก็จะใช้เป็นดินผสมกับ ใบมะขามผุนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ถามว่าเขาโตกว่าเดิมไหม ก็เราก็จะให้ภาพบรรยายเอานะคะ ว่าโตขนาดไหนเนาะ ป๊อปก็คิดว่าก็น่าจะโตอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีหน่อไหม ต้นเล็กขนาดนี้น่าจะยังไม่พร้อมที่จะมีหน่อนะคะ แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะ มีในไม่ช้านี้แหละเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมดช่วงหนาวนี้ไปเขาก็คงจะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นแล้วอะค่ะ ก็มี พี่ท่านหนึ่งนะคะ แนะนำเข้ามาว่าวิธีการปลูกบอนเนี่ย ถ้าเราอยากจะปลูกให้บอนของเราโตเร็วนะคะ แล้วก็ แตกหน่อเร็วเราจะไม่ปลูกต้นบอนลึกใช่ไหมคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆเลยนะคะ อันนี้ป๊อปก็เป็น มือใหม่นะคะ ในการปลูกต้นไม้เนาะ เราก็จะเน้นปลูกตามที่เรา เทคนิคของเราอะค่ะ ตามที่เราถนัดนะคะ ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ป๊อปก็ยินดีนะคะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็นำมา ทำตามนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นการ แนะนำนะคะ ไอเดียของแต่ละคนเนาะเนี่ยค่ะ ถ้าสีจริงๆเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะ แต่ว่าในกล้องป๊อปเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ต้นนี้เนาะ นี่ ก็ถือว่ายังถือว่ายังดีอยู่นะคะ ก็คือเขาก็เริ่มเขาถอดใบเรื่อยๆอะค่ะ ไม่หยุดการเจริญเติบโตนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ บอนสีฮองเฮานะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันเข้ามาเนาะ ถ้าใครที่มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ยินดีรับความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ